สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลย ในวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนุ้ยอีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สามนะคะ เรื่องประโยคเจตนาถามให้ตอบ และประโยคเจตนาสั่งให้ทำหรือไม่ให้ทำนั่นเองค่ะ และนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ชม อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ให้นักเรียนนะคะ ย้อนกลับไปชมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเริ่มเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ประโยคเจตนาถามให้ตอบนะคะ ก็จะได้แก่ประโยคคำถามค่ะ แต่ว่าเอ๊ะประโยคคำถามนั้นจะคืออะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคคำถามนะคะ ก็คือประโยคที่ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ต้องการคำตอบเนื้อความหมายจากผู้รับสาร มักจะมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน ทำไม อยู่ในประโยคนะคะ สอง ต้องการคำตอบยอมรับหรือปฏิเสธ สาม ต้องการคำตอบโดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ ไม่ต้องการคำตอบ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ ในแต่ละประโยคว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถาม ต้องการคำตอบเป็นเนื้อความหมายจากผู้รับสาร อ่า ตัวอย่างนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นของใคร อ่า ในประโยคจะเห็นได้ว่ามีคำว่าอะไรคะ มีคำว่าใครปรากฏอยู่ในประโยค อ่า เขาก็ถามว่ารถคันนี้เป็นของใคร อ่า เราก็มีหน้าที่เป็นอะไร หน้าที่ตอบ อ่า อาจจะตอบเป็นรถยนต์คันนี้เป็นของผม รถยนต์คันนี้เป็นของพ่อ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคันนี้มันเป็นของใคร แล้วก็ตอบตามนั้นไปนะคะ ตัวอย่างประโยคถัดไปนะคะ อะไรอยู่ในกล่องใบนี้ อ่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องการคำตอบเนื้อความใหม่จากผู้รับสารเหมือนกัน ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะตอบว่าอะไรอยู่ในกล่องใบนี้คะ และในประโยคนี้ เธอจะไปเที่ยวที่ไหน อ่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องการคำตอบเนื้อความใหม่จากผู้รับสารเหมือนกัน แล้วเธอล่ะจะไปเที่ยวที่ไหน เด็กคนนั้นร้องไห้ทำไม อ่ะ ในประโยคนี้ก็ต้องการคำตอบเนื้อความใหม่จากผู้รับสารเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถาม ต้องการคำตอบยอมรับหรือปฏิเสธ วันพรุ่งนี้ไปตลาดกันไหม อ่ะ เราก็ตอบไปหรือไม่ไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้ก็คือเธอชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า อ่ะ เราก็ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามต้องการคำตอบโดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จากตัวอย่างนี้นะคะ คุณจะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว อ่ะ เราก็เลือกมาเลยว่ากินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว โดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ประโยคถัดไปค่ะ ยายจะไปวัดวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ค่ะ ประโยคนี้นะคะเหมียวชอบสีชมพูหรือสีดำประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่ต้องการคำตอบโดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อสังเกตนะคะ ก็คือประโยคนี้และประโยคที่ผ่านๆมานะคะ ก็จะมีคำว่าหรือคั่นกลางระหว่างสิ่งที่เราต้องการให้เลือกนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเรียกว่าประโยคต้องการคำตอบโดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ จะใช้คำที่เป็นคำถามเช่น ใครอะไร โดยถามเพื่อเป็นการเริ่มต้นการสนทนา หรือเพื่อแสดงความรู้สึกไม่พอใจ ประโยคบางประโยคแม้จะมีคำต่างๆ เหล่านี้อยู่ในประโยค แต่ไม่ต้องการคำตอบ เราจะไม่เรียกว่าประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างเช่น นี่เธอรู้อะไรไหมโจจะย้ายบ้านแล้วนะ หรือจะเป็นประโยคที่ว่า ใครไม่มาวันนี้ก็แล้วไป หรือจะเป็นประโยคนี้ค่ะ ทุกวันนี้อะไรอะไรก็ขึ้นราคา ทุกตัวอย่างที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็นับว่าเป็นประโยคที่ไม่ต้องการคำตอบ ซึ่งเราจะไม่นับรวมว่าเป็นประโยคคำถามนั่นเองค่ะ
ประโยคเจตนาสั่งให้ทำหรือไม่ให้ทำนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง และประโยคชักชวนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับประโยคคำสั่งกันก่อนเลยนะคะ
ประโยคคำสั่งนะคะก็คือประโยคที่มีเนื้อความต้องการให้ผู้อ่านนะคะ ผู้ฟังทำตามผู้พูดผู้เขียนนะคะ มักจะมีคำว่าจงอย่าห้ามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ จงเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าจากประโยคนี้เราสังเกตเห็นจากคำว่าจงนะคะ ที่แสดงถึงประโยคคำสั่งค่ะ ประโยคนี้นะคะ อย่าปิดประตูเสียงดังอ่ะเด็กๆคะจากประโยคนี้เราสังเกตจากคำว่าอะไรคะอ่ะใช่แล้วค่ะ เราสังเกตจากคำว่าอย่า อย่าก็คือคำที่แสดงถึงประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ ห้ามสูบบุหรี่อ่าจากประโยคนี้นะคะ เราก็สังเกตจากคำว่าห้ามนะคะ ที่บ่งบอกถึงประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะก็คือประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องก็คือประโยคที่มีเนื้อความแสดงการขอร้องให้ช่วยเหลือในลักษณะต่างๆ มักมีคำว่า โปรด ช่วย วาน กรุณา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ กรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน จากประโยคนี้นะคะ เราก็จะสังเกตจากคำว่ากรุณาที่บ่งบอกถึงประโยคขอร้องนั่นเองค่ะ ช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อยอ่าจากในประโยคนี้ นักเรียนสังเกตจากคำว่าอะไรคะ ถึงเป็นประโยคขอร้องอ่าใช่แล้วค่ะ เราก็สังเกตจากคำว่าช่วยนะคะ วานเธอหยิบปากกาให้หน่อย จากประโยคนี้นะคะ เราก็จะสังเกตจากคำว่าวานนะคะ ที่เป็นคำบ่งบอกถึงประโยคขอร้องค่ะ โปรดปิดไฟหลังเลิกใช้ จากประโยคนี้นักเรียนสังเกตจากคำว่าอะไรคะ ถึงทราบว่าเป็นประโยคขอร้องอ่าเก่งมากค่ะ เราก็สังเกตจากคำว่าโปรดนะคะ ประโยคชักชวนนะคะก็คือประโยคที่มีเนื้อความแสดงการเชิญชวนนะคะ ให้ผู้อื่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่าสินะค่ะ
ตัวอย่างประโยคชักชวนนะคะ ลองใช้ครีมนี้ดูสิ ใช้ดีมากเลยนะะจากประโยคนะคะ เราก็จะสังเกตได้จากคำว่าสิกับนะ ก็คือเป็นการเชิญชวนให้ลองใช้ครีมนั่นเองค่ะ กลับบ้านด้วยกันสิ เราไปส่ง จากประโยคนี้นะคะ เราก็จะสังเกตจากคำว่าสิ ซึ่งเป็นการเชิญชวนนะคะ ให้กลับบ้านไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
ข้อที่หนึ่ง อย่าส่งเสียงดังในห้องสมุด เป็นประโยคสื่อสารชนิดใด ประโยคบอกเล่า ประโยคชักชวน ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เฉลยนะคะ เป็นประโยคคำสั่งค่ะ เราก็จะสังเกตได้จากคำว่าอย่านะคะ อย่าจะเป็นประโยคคำสั่งค่ะ ข้อที่สองนะคะ กรุณาเข้าแถวให้เรียบร้อย เป็นประโยคสื่อสารชนิดใด ประโยคบอกเล่า ประโยคชักชวน ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เฉลยนะคะ เป็นประโยคขอร้องค่ะ จากประโยคนะคะ เราก็จะสังเกตจากคำว่า กรุณานะคะ กรุณาจะเป็นประโยคขอร้องค่ะ ข้อที่สามนะคะ วันพรุ่งนี้ฉันจะไปไหว้พระ เป็นประโยคสื่อสารชนิดใด ประโยคบอกเล่า ประโยคชักชวน ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เฉลยนะคะ เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เพราะว่าจากประโยคนี้นะคะ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะ ข้อที่สี่ มะเหมี่ยวมาดูการ์ตูนด้วยกันสิ จากประโยคนะคะ เป็นประโยคสื่อสารชนิดใด ประโยคบอกเล่า ประโยคชักชวน ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เฉลยนะคะ เป็นประโยคชักชวนค่ะ จากประโยคนะคะ เราก็จะสังเกตจากคำว่าสินะคะ คำว่าสิ ก็จะเป็นประโยคชักชวนค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อย่าตะโกนในห้องเรียน เป็นประโยคสื่อสารชนิดใด ประโยคบอกเล่า ประโยคชักชวน ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง เฉลยนะคะ เป็นประโยคคำสั่งค่ะ เราจะสังเกตจากประโยคด้วยคำว่าอย่านะคะ อย่าจะบ่งบอกถึงประโยคคำสั่งค่ะ
ค่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิป อี พี สาม นะคะ เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารเนาะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ชม อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะคะ ให้นักเรียนนะคะย้อนกลับไปดูให้เรียบร้อยนะคะ และในวันนี้คุณครูนุ้ยก็มีใบงานมาฝากอีกเช่นเคย เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมกดส่งกันด้วยนะ และนักเรียนที่ชมคลิปนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนคอมเมนต์ชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และคลิปถัดไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน รอติดตามชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ